ที่แต้วปล่อยไปมื้อแรกก็คือ 305 เข้า5งวดเลยเด้
ห้างวดซ้อนครับ
งวดว่างวดที่ห้า
จ้ะ จ้ะงวดว่าหันงวดที่5
เลขฝัน
เป็นความฝันค่ะ เป็นความฝันส่วนเห็นหลายหลังปู่อุดมเฮาเพิ่นก็เลยอยากให้มีโชคมีลาภจังซี่นะ
เนาะ
จ้ะฝันดีฝันดีดีฝันเพิ่นแบบคล้ายๆมันมีความรู้สึกก็ยังสิได้อยู่ดอกเก้างวดติดอยู่มั้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านของพี่แต้วนะครับผมพี่แต้วคนที่ให้โชครางวัลนะครับผมให้ตัวเลขอยู่ที่เรือนะครับผมเรือโบราณนะครับที่อำเภอพุทธไธสงวันนั้นนะครับวันนั้นผมไม่ได้มาถ่ายทำนะครับท่านผู้ชมมีทีมงานพี่ๆหลายๆช่องที่เขามาถ่ายทำหลังจากหวยออกนะครับผมพี่แต้วให้305นะครับหวยออก503นะครับ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่บ้านของพี่แต้วนะครับผมก็คือเป็นบ้านพี่แต้วก็มีศาลนะครับผมปู่อุดมนะครับผมวันนี้เราจะมาตามต่อเลยนะครับผมพี่แต้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมวันนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับผมวันนี้มากับวิสุภาพรนะครับผมครับผมแล้วก็พี่ๆหลายๆช่องนะครับผมยังไงก็นะครับพาท่านผู้ชมมาชมนะครับผมปู่ศาลพ่อปู่อุดมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสาธุสาธุนะครับเอาวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาขอโชคขอลาภด้วยกับพี่แต้วนะครับยังไงก็ฝากนะครับผมให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภเด้อนะครับผมพร้อมพี่แต้วนะครับผมมาตามว่างวดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้ถ่ายทำพี่แต้วนะครับที่ไปปล่อยอยู่ที่เรือผมไม่ได้ไปนะครับผมวันนั้นก็ต้องขออภัย FC นะครับผมหลายๆช่องอาจจะถ่ายทำนะครับผมแต่เราก็มาติดตามนะครับผมกระแสของนะครับผมความฝันของพี่แต้วนะครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นไงวันนี้ข่าวว่าเกือบเป็นลมหรือว่าเป็นลมเลย
เพราะว่านี่เกือบเป็นลมค่ะ เป็นลมเลยล่ะ เป็นลมทั้งเป็นลมทั้งนางไห้ ดีใจหลายดีใจที่ FC เพิ่นมีโชคมีลาภนำแต้วนั่นล่ะ
ครับ
ก็ดีใจที่เฮาได้เป็นส่วนหนึ่งในการซอยเหลือเพิ่นเนาะค่ะได้ปลดหนี้ปลดสิน
ครับผม
จ้า
ว่าจังไดบัดนี้
ว่าจังใดตีว่าจังใดกะบอกโชคบอกลาภเพิ่นกับพุ่นละมื้อแต้วไปแก้บนเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
พอดีแต้วไปบนเพิ่นไว้เนาะแต้วบนกองยาวแล้วก็นางรำแล้วก็ลงทานแต้วไปบนเพิ่นไว้จ้า
ครับผม
จ้ามื้อละก็สิเป็นมื้อนั่นล่ะแล้วแต้วก็จังสิปล่อยตัวเลขเนาะค่ะให้ FC เพิ่นไป ไปเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับผม
แต่ก็งวดนี้ก็มีหลายท่านอยู่ดอกค่ะ ที่แต้วปล่อยเลขไปแล้วที่เพิ่นเบิดหนี้เบิดสินนำ ลางคนก็มีพอได้กินได้อยากเนาะ
ครับผม
ก็บางคนก็โทรมาตั้งไห้พุ้น <laughs> โทรมาตั้งไห้ ลางคนก็ว่าแม่ป่วยบ้าง ลางคนก็ว่าบ่มีข้าวสิกินแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นก็เอาตัวเลขของแต้วนี่ล่ะปล่อยไป เพิ่นก็ได้นำไป ก็ถือว่าเฮาได้เป็นส่วนหนึ่งในการบอกบุญ บอกบุญเพิ่น
ครับผม ตัวที่พี่แต้วปล่อยเมื่อวานก็คือ
เลขที่ปล่อยไปเมื่อวาน ตั้งแต่มื้อวันที่ 17 เลยเนาะค่ะ ตั้งแต่ 17 น่ะ แต้วปล่อยไป 305
ครับผม
แล้วก็จับปิงปองได้ 505 แล้วก็ 25 เนาะค่ะ มันมีส่ำนั้นเลขแต้ว
ครับผม
จ้า แล้วก็สิมีโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็คือวันที่ 30 ที่แต้วไปเรือโบราณ
ครับผม
แต้วไปปล่อยก็คือว่า ก็สิมี 305 คือเก่า เลขแต้วก็บ่หลายตัว
ครับผม
เลขแต้วก็บ่หลายตัวดอกที่แต้วปล่อยไปมื้อนั้นก็มีแค่ 0 อิหยังก็ 003 บ่ ว่าเน้นๆ เน้นๆ เลยก็คือ 03 จ้า
03
ให้ฟันให้ตัวเดียวเนาะ น้องแต้วเนาะ
แม่นจะเอาตัวเดียวแบบว่า
ครับ
สำหรับผู้งบหน่อย
ครับผม
ผู้งบหน่อยเพิ่นก็บอกว่าเอาเน้นๆ ให้แน่ แต้วก็เลยบอกว่า เอาเป็นทะเบียนรถ พอดีอันมื้อนั้นน่ะแต้วไปทำบุญ แต้วไปทำบุญแล้วรถแต้วอยู่ดีๆ ก็ดับ บัดทะเบียนรถก็เลย 8803
ครับผม
จ้า แต้วก็เลยอัน พอตกยามมื้อแลงมาก่อนแต้วสิไปสัมภาษณ์เนาะ จั่งมื้ออื่นจั่งซี้ แต้วก็มาฝัน แต้วก็มาฝันว่าอันผู้เฒ่าคือเก่าล่ะ ที่เพิ่นเคยให้เลขแต้ว 04 นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยไปเข้าฝัน แต้วก็เลยบอกว่า อัน เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิมีเงิน จั่งสิถืกเลข แต้วว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า มึงก็บ่ต้องไปซื้ออื่นไกล เพิ่นว่า มึงก็เอาทะเบียนรถมึงนั่น เพิ่นว่าจั่งซี้ มันก็เลยเป็น 803 เนาะ แต้วก็เลย เอ้า มักก็มัก 03 นี่แหละ เพราะว่าเลขมันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ เลขที่ว่าที่แต้วปล่อยไปมื้อแรกก็คือ 305 ก็อยู่นำกันอยู่แล้ว
ครับ
จ้า ก็เป็นแนวทางส่ำนั้นล่ะ
สถิติที่ผ่านมา พี่แต้วเพิ่นถูกบ่อยบ่ครับผม เข้าบ่อยบ่
เข้าห้างวดเลยเด้
ห้างวดซ้อนบ่ครับ
งวดว่า จ้ะ งวดที่ห้า
จ้ะ งวดว่าหันงวดที่ห้า บัดทีนี้ 16 บ่แม่นบอกเลขเด้อ
ครับผม
16 นี่ก็สิแม่นงวดที่หกเด้อบาดนี้
คือเลขที่ได้ตกเที่ยวนี่เป็นเลขเกี่ยวกับเป็นเลขฝัน
เป็นความฝันค่ะ เป็นความฝัน ส่วนมากสิเป็นความฝันของแต้วมากกว่า แล้วก็แต้วก็ ที่ว่าแต้วก็สิขอฝากไว้เนาะว่า คือแต้วเว้าไปนั่นล่ะว่า อันที่ว่าตอนไปเรียโบราณ แต้วบอกว่าแม่นเลขแต้วเข้า หรือว่าเลขแต้วบ่เข้า อาจจะเป็นเลขปู่เข้า แบบว่าไปนำกันไหมคะ เป็นแบบเป็นสายเดียวกันอยู่แล้วจั่งซี้นะ ครับผม หนูกับปู่ก็เป็นสายเดียวกัน ไปนำกันอยู่แล้ว จ้า ทีนี้แต้วก็สิฝากบอกลูกศิษย์เนาะค่ะ เพราะว่าก็มี FC หลายท่านที่เพิ่นมาเปิดดวงเสริมดวงนำปู่เฮานี่ล่ะ
ครับ
จนเพิ่นได้เบิดหนี้
ครับผม
จนเพิ่นได้เบิดหนี้
คนในมาแต่แรกปู่นี่คือปู่
ปู่อุดมค่ะ
ปู่อุดม
แม่นค่ะ แต้วมีชื่อเสียงได้ก็ย้อนพ่อปู่อุดมเด้อค่ะ
พ่อปู่อุดมอ๋อครับผมเพิ่งเป็นครั้งแรกเนาะที่ผมได้มาถ่ายทำ
ค่ะ จ้า
ก็เลยบ่รู้ข้อมูล
จ้า เป็นครั้งแรก
พ่อปู่อุดมนะครับเนาะ
จ้า
ซึ่งมีชื่อเสียงขนาดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ที่แรกแต้วก็บ่ได้มีหยังดอก ก็เป็นธรรมดานี่ล่ะ แต่พอดีก็มา มาเห็นร่างปู่ มาเห็นร่างปู่อุดมเฮาจังซี้นะ เห็นร่างปู่อุดมเฮา เพิ่นก็เลยให้เฮาแบบว่า เพิ่นก็เลยแนะนำนั่นล่ะ เพิ่นอยากให้มีโชคมีลาภจังซี้นะ
ครับ
อยากมีโชคมีลาภก็เปิดดวงเสริมดวงเด้อ เพิ่นว่าจังซี้ หนูก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นนี่ล่ะ จนก็มีจนชื่อแต้วอยู่เท่าทุกมื้อนี่ล่ะ จ้า บัดทีนี้แต้วก็เลย งวดว่างหันเนาะ ที่ว่าแต้วออก เลขออก 04 แล้ว
ครับผม
เลขออก 04 แล้ว บัดทีนี้แต้วก็เลยแนะนำสายบุญ
บ่ได้ไล่กันเนาะ
แต้วก็เลยแนะนำสายบุญเนาะค่ะ ว่าให้มาเปิดดวงเสริมดวงนำปู่อุดมเฮาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ อยากปลดหนี้ แต้วว่าจั่งซี้
ครับผม
ก็มีเข้ามาอีหลี ก็มีประมาณเกือบ 20-30 คนพุ้นล่ะ มาเปิดดวงเสริมดวงนำเพิ่น ก็มีโชคลาภอีหลี แต่บอกเลยว่าคันผู้ใดคันมาเสริมดวงเปิดดวงนำปู่เฮานี่บ่มีผิดหวัง เพราะว่าก็คือว่าเฮาฝากเป็นลูกศิษย์เพิ่นแหมค่ะ
ครับผม
ฝากเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น ให้เพิ่นซอยเฮาเนาะค่ะ
ครับผม
จ้า ก็ถ้าเบิ่งวันที่มื้อสองมื้อนี่ล่ะ แต่ก็บ่ทันฮู้
สิไปแก้บนบ่ครับ
สิไปแก้บนค่ะ
ที่เรือโบราณเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ก็
พี่น้อง FC
ก็สิย้ำคือเก่าเด้ <laughs> ย้ำคือเก่า ขอสายบุญแหน่เด้อ ขอสายบุญเด้อ มาเป็นอันนี้ให้แหน่
ครับผม มาเป็น เอาสิเนาะ เครื่องร่วมทำบุญเนี่ย เดี๋ยวสิให้เพิ่นแอดไลน์น้องแต้วก็แล้วกันเนาะ
จ้า แม่น ให้แอดไลน์ แม่น
ให้แอดไลน์ บอกเบอร์โทรก็ได้ครับ แอดไลน์เบอร์โทร
เขียนบ่ค่ะ เขียนขึ้นเลยบ่
ในหน้าจอนะครับ ไปขึ้นหน้าจอ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเนาะ
บอกเลยครับ
ครับผม
อ๋อ จ้ะ เบอร์โทรค่ะ เบอร์ข่อยเบอร์หยังก่อน
เอา
เบอร์บ่าวอีสานก็ได้
เอาเบอร์บ่าวอีสานก็ได้ซะนะ
06
063
ครับ
7
746 2840
อีกรอบหนึ่งครับ
063 746 2840 อันนี้เป็นเบอร์โทรเด้อค่ะ
เบอร์โทร
ครับผม
แต่เบอร์ไลน์เป็น 082 530 8983 ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับผม เอา พี่น้อง ถ้าจะร่วมทำบุญ แอดเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
จ้า
ครับ
ร่วมทำบุญก็ขอ แต่ในใจแต้วอยากขอสะพานบุญพุ้นละ จักคนผู้แบบใจดี <laughs> ผู้ใจดีแบบว่ามา
ใจดีก็พิมพ์ติ้งขึ้นมา
เออ คันใจดีก็พิมพ์ติ้งขึ้นมาว่า น้องแต้วอยากได้หวยสามตัว เดี๋ยวจะเป็น อยากก่อนเป็นเจ้าภาพกลองยาวให้ จ้า แต้วก็สิบอกไปเหมาลอตเตอรี่เลย แต้วก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ
เห็นว่าฝันดีแล้วเนาะ
จ้าฝันดีฝันดีดีฝันเพิ่นแบบคล้ายๆมันมีความรู้สึกก็ยังสิได้อยู่ดอกเก่างวดติดอยู่มั้งเกิดว่านะ
ก็
โฆษณาการพี่น้องเขาพิมพ์ล่อไว้พิจารณา
<laughs> พิมพ์ล่อไว้เด้อค่ะ พิมพ์ล่อไว้
ใครอยากได้สามตัววันนั้นก็ไปติดตามอยู่ที่เรือโบราณวัดแก่บนเนาะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวทีมงานเฮาสิแจ้งขึ้นที่หนึ่งว่าทำพิธีกรรม
จ้ะ จ้า
ครับผม
กับบ่เนี่ยเด้ก็ห้าแต้วอันห้าแต้วไลฟ์สดไปอยู่ตอนนี้เนาะมีติ้งขึ้นมาน้องแต้วนั่นเห็นบ่ตอนนี้ยังว่าโอนเงินไปร่วม
ร่วมทำบุญเอาเมื่อนั้น
อ้าว
เมื่อนั้นก่อนนั่นตั้งแต่
จ้า
เฮ็ดอะไรก่อนว่าฝันดีแล้วเฮ็ดอะไรก่อนเฮ็ดให้พี่น้องคนเบิ่งกันนะ
อียำดูเถอะ
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะ
จุกะบ่
การกับบ่เนี่ยดอกค่ะมี FC เพิ่นแบบว่าเอ้าน้องแต้วถึงน้ำหลาย เดี๋ยวสิไปเป็นอันอิหยังก็สายบุญกองเหย้าให้ก็สิว่าเด้
ครับ
เอาบ่แน่เด้เพราะว่าอาจจะได้กลับขึ้นไปหลายกว่าเก่าก็ได้ ของแบบนี้ไม่แน่นอนจ้ะบุญเท่านั้นล่ะที่ซอยเฮาเพราะว่าแต้วเป็นคนเดินสายบุญอยู่แล้วมักเฮ็ดบุญอยู่แล้ว
รอวันเวลาเดี๋ยวรอวันเวลาน้องแจ้งให้ทราบทีนึงนะครับเนาะ
จ้าเดี๋ยว
บวงสรวง
จ้าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอยู่เร็วๆนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ว่าสิมื้อใด
ประมาณบ่เกินมื้อสองมื้อว่าครับ
จ้าก็ดีใจเนาะค่ะ แต่ดีใจกับ FC ที่เพิ่นมีโชคมีลาภนำ
ครับ
ดีใจที่ว่าได้ซอยเพิ่นปลดหนี้ปลดสินลางคนก็เป็นหนี้หลายลางคนก็โทรมาหาแตวตาเมื่อเช้าบุญถือเจ้าละ200,000ก็มีเจ้าละแสนกว่าก็มี เอาอันนี้ความจริงเลยค่ะ แต่ว่าความจริง
จับมือใจพันแล้วก็มี
แม่นค่ะอีหลีแต่ว่าความจริง
แม่นบ่
แม่นเพราะว่าหนูก็แปลกอยู่เด้คล้ายๆคือจังแบบว่าลางคนก็ดีใจว่าโอ้ยน้องแต้วบ่ถือเลขจักเที่ยอันมาพอน้องแต้วจังซี่ถือเลขสามโตนำเลย อันน้องแต้วอันคือจะเขียน305แม่คือไปซื้อ503เพิ่นว่าจังซี่เนาะบัดทีนี้อันลางคนก็บอกว่าน้องแต้วเห็นน้องแต้วอันบอกอยู่เด้ว่าอัน305แต่บัดทีมาเบิ่งโค้งสุดท้ายน้องแต้วไปย้ำน้องแต้วไปย้ำ0 03เพิ่นก็เลยจับใส่กันไหมค่ะเพิ่นก็เลยเป็น503แล้วก็03
ได้ตรง
แม่นค่ะเลยได้ตรงๆโอ้ยดีใจแบบว่าให้บอกตรงๆค่ะ FC ของแต้วนี่บ่มีเลยว่าหลักพันงวดนี่
เนี่ยหลักหมื่นหลักแสน
แม่นเอาอีหลีแต่บอกความจริงแบบมีบ่มีเลยว่าแถบบ่มีอย่าว่าบ่ว่ามีเถาะบ่มีเลย มีแต่หลักหมื่นหลักแสน
ส่วนน้องแต้วเนี่ย7 หลักเดี๋ยวรอติดตามวันบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
จ้าจ้าจ้า
สำหรับคลิปนี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคสวัสดีครับ
ค่ะ
น้ำย่อยอยู่เด้อ
ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่แต้วครับ
สวัสดีครับได้ยินบ่นี่เสียงพูดได้ยินสัตว์บ่
เจ๊ว่า
เจสี
เจสี เอาเฮ็ดอะไรก็ไม่ใช่สีโอเค
สีโอเค
เฮ็ดอะไรก็ที่แล้ว
เฮ็ดจังซี่โอเค
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนงวดที่แล้วเฮ็ดจังไหน
โอเค
มาก่อนแหม
โอเคเด้อเด้อ
โอเค
ก็ยังบ่เอาอยู่เนาะ
ได้200
เอาเดี๋ยวเข้าความเท่านึงเนาะครับ FC หลายคนก็สิสงสัยว่าเอ้าแม่ใหญ่สีโอเคนี่เป็นผู้ใด คือว่าแม่ใหญ่สีงวด04ได้200ได้ซื้อ200นั่นก็ซื้อเนื้องัวมาเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกเมิดจ้อย บัดนี้งวดวันที่สิฮอดบางหนึงไกลมากบางหนึงนี่ให้แนวทางไป30 03
30
ตัวเดียว
3
สี่เลยบ่
เราเห็นมือ
จังสี่เลย
ก็เฮ็ดมือให้เนาะ
เฮ็ดมือให้แบบนี้เลยอย่างนี้แถมยังอีกนี่อีก
โอ้แถมแถมมากแบบนี้
ถ้าไม่จับคู่ได้มันได้3ตัวแตกตัว
แมน
เอาแล้วจ้อจันจันจ้อแล้วไม่ใช่สีโอเค ในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ ได้แล้วไป
บ่ท่านได้ฝันนอนบ่ท่านหลับเลย
มัน
ยากอยู่ตอน
มีสีเนี่ยผ่านไทย
เดี๋ยวผันละไป
บ่ท่านได้ฝัน
ค่ายาก
ข้ายาคนป่วย ตายตอนตี 3พอดี
ผู้ใดผู้ญาตินี่หลาน
แม่นอยู่
แม่นเครือญาติใกล้ๆเพิ่นบ่ท่านได้ฝันเด้ออันจังใดก็ให้ดีใจนำเด้อ
จะได้ก็บ่ทัน
FC ทุกคนเด้อ FC ปู่อุดมน่ะให้ได้ให้โชคให้หมานทุกคนแล้วก็อย่าลืมมาต่อยน้องแต้วแน่เด้อลงทาน
ครับ เอ้าแม่ยายสีถามแม่ยายสีที่นึงนะครับแม่ยายสีงวดเจ้างวด3003มาหนึ่งนี่แม่ยายมีความฝันหรือเป็นลักษณะแบบไหนครับค่อยๆยกมือ3โอเคมานี่ไหมครับ
ก็ฝันละเนาะ
ฝันเกี่ยวกับหยังที่พ่อเข้าพ่อโค้งมาเพื่อน้องเพิ่นที่เขามาใหม่เพิ่นบ่ทันหูไหมครับ
บอกความฝันเพิ่นให้เจ้า
ครับเข้าโค้งแล้วบ่อย่ายิ้มสวยนะ
ยิ้มสวย
เอาฝันเมื่อมีความฝันบ่ตรงนั้นเป็นจังไดก็ได้ 3003
ช่วง 3003บอกเพิ่น
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเนาะว่าปู่มาบอกแล้วว่าเป็นจังซี่เด้อเพิ่นว่าบอกยาย
ครับ
ยายก็เลยบัดมาบอกแล้วยกมือขึ้นใจเลย
เฮ็ดเพิ่นยกมือแบบนี้เลยบ่แม่
จ้า
แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็สิถึงร้อยแล้วตัวนี้
รอ
รอ
ประมาณมื้อใดล่ะแม่เพื่อพี่เพื่อนน้องที่เพิ่นถามเพิ่นคอยเพิ่นรออยู่นี่
พุ่นละมื้อไปน้ำกันพุ่นละ
ไปนำกันพุ่นละ
เอาพ่อแม่นี่ก็สิไปผีเรือโลงน้ำอยู่ตัวนี้
แม่จ้ะก็ไปคือกันตัวบ่ไปสิได้เห็นหน้ากัน
ตัวนี้
เออ
แสดงว่าพี่น้องก็สิได้ถ่ายได้คลิป
แม่น
ไอ้พ่องนี่เจ้าคือบ่มันอยู่นี่
งวด04นี่เราได้200
งวดซื่อได้200
งวด03นี่ได้จักบาทเนี่ย
บ่ได้เพิ่นบ่ให้ซื้อปู่เพิ่นบ่ให้ซื้อเพิ่นให้ตั้งแต่อัน FC
ได้50
ยายบ่ได้เลยเพิ่นบ่ให้ซื้อแม่
แต่ใหญ่
เพิ่นเฮ็ดให้ลืมไปเลย
50บาท อ่ะพอได้เป็นกันนี่เนาะเอางวดนั้นว่าได้ซื้อฮอดเนื้องวดเลี้ยงหมู
แม่น
มื้อเช้าก็เลี้ยง
มื้อเช้าก็เลี้ยงแม่น
มันเราหมดเบียร์จะขวดละงวดนี้
ผู้ใดก็มาถาม มันสองสามเนาะ
สองสามเนื้อหมู
ซื้อเราซื้อเบียร์เลี้ยงหมูเธอก็น่า10 บาทซื้อเราซื้อเบียร์เลี้ยงหมู
เบิร์ดสองสามคุณว่า
สองสาม
สองสาม
สองสามขวด
ไปมาปริศนา
อาจารย์ตะวันปริศนาตัวเว้ย
ปริศนามากกว่า
เบิดยังเบิดสองสามเลยนะ ยังไม่เยสี ตัวเบิดสองสามครั้ง
สองสามขวดเขาบอกว่าจบ
เอาให้พี่น้องถาพ่อแม่
เอาตัวมักเนาะ
ยกมือให้พี่ไอ้น้องเพื่อเป็นเงาเงาข้างๆให้จังหน่อยมันมัด
เงาบ่ท่านใด มันบ่ท่านใดถนัด
นั่น นั่นยังนั่นยังนี่เนาะ
ยังนั่นหนึ่งแม่ อย่าบอกนั่งเขาสิได้ยิน
อย่าว่าดังมันจะได้ยิน
เอาไหมบอก
นั่งเขาสิได้ยิน
สามสาม
เขาบอกค่อยๆค่อย
ตัวไหนนะ
นี่เราก็จะได้
ตายแล้วบอก
18ผู้ตายบอก
คนตายบอกไว้
คนตายบอก
หลานที่บอกให้พี่น้องเฮือดอกกัน
น้องตาย
พี่น้องตายผู้ตายเพิ่นบอก
อันนี้เลขผู้ตายมาบอกแม่ยายสี
แม่น
ครับ
บอกถึงได้ว่าศิษย์ปู่นั่น
สิบ
ศิษย์ปู่ลูกศิษย์ปู่นั่นล่ะลูกเพิ่นก็เป็นศิษย์ปู่คือกัน
ผู้เสียน่ะ
แม่น
ก่อนตาย บอกไว้
ตายบอกไว้
ตัวไหนนะ ก่อนตายบอก
18
อะไรก็ไม่เห็นมือใหม่เบิด
แปด
หนึ่ง
แปดเด้แปดเด้
18ก็เฮ็ดจังซี่
แปด
แปดเพิ่นยกมือแปดบ่ได้เอาจังซี่
เอาคนน่ะ
นี่จังซี่อย่าสิยก
เจ๊สีเฮ็ดหนึ่งต้องปีเฮ็ดแปด
เอาแม่เดี๋ยว
รวมพลังกัน
อย่าลืมนะว่าสิ
อย่าลืมนะ จำไว้
บอกตองหวดแล้ว
แปดเป็นเลขตาย
ตองหวดเนาะ
ส่วนเลขผันเลขผันอันได้สีนี่ยังบ่ทันได้ผันเนาะครับ
ยังบ่ทันได้ผันดอก
บ่ทันได้ผัน
แต่เลขนี่คือคนตายเพิ่นมาบอก
คนตายมาบอกก่อนเพิ่นเสีย
ก่อนเพิ่นเสีย
แม่นบ่แม่ เพิ่นมาเว้าตอนเพิ่นบ่ทันหมดนี่ที่มาเว้าได้ยินจากหูเลยบ่ครับ
ตอนมันเหมือนมันออก93
งวด93เลย
เออเพิ่นก็บอกคือกันมันออกก่อน
งวด93ก็บอกแบบนี้
แม่น
เออตอนเพิ่นตายมาบอก
เพิ่นบอกอายุกู93เพิ่นว่าได้แต่อันยายหวันผู้เดียว
บัดนี้งวด
หมู่เฮาบ่ซื้อ
งวดที่เสียวันนึงนี่เพิ่นก่อนเสียเพิ่นบอก18
18
โอเค
โอเค
โอเคนะ โอเคนะ
โอเค
18
อยู่หลายเนาะนะครับ แล้วเรื่องถามพี่น้องก็ได้ถามเรื่องแม่ยายสีกับแม่ยายยังแบบอายุจักปีละคน
ฉันอายุ70
แม่ยายสีเด้
83
เออ เอาตัวนั้นไปก่อนก็ได้พี่น้องหลังก็ลำก็รอดกัน
จ้า
8 83
70 70 70กับ83
แต่เลขมักแห้งกัน18เนาะ ยายแม่ยายโอเค
โอเค
เดี๋ยว
โอเค
ความฝันนี่ค่อยตามอีกทีนึงเนาะ
แม่
ของยายสีเนาะ
จ้าจ้า
ถ้าเราฝันอยู่เลยค่อยตามอีกทีนึง
จ้าจ้า
ท่านได้ฝัน
ไว้มือพุ่นละ
ผู้ตายบอกไว้ก่อนเนาะ18นะครับแล้วก็
จ้า
อายุแม่ยังก็แม่
แม่อึง70แม่สี
แล้วก็แม่สี
83
83
จ้า
ซ้ำไหมนะเนี่ยซ้ำไหม
ซ้ำว่าผู้เฒ่า
คนนั้นละระวัง
1 8 8
โอ้ยเพิ่นจะได้ยินจะปากดัง
อย่าปากดัง
เออเพิ่นจะได้ยิน
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อแข็งแรงด้วยแม่เด้อ
สวัสดีค่ะ
18นะครับ
ยายสีนะครับผมครับ